ส่วนท่อตัวนี้นะครับ ส่วนท่อตัวนี้มีหลาย ๆ คนที่คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมลงเป็นตัว 2019 นะครับ ตัว 2019 มีหลาย ๆ คนทักมาถามว่าไอ้เส้นเนี้ยเนี่ยครับเส้นเนี้ยที่อยู่ดูด ที่ต่อเข้ากับกองตัวเนี้ย ต้องทำยังไงนะครับ ต้องทำยังไงก็คือสามารถดึงออกนี่ดึงออกอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับโอเคครับ ทีนี้เราก็เตรียม ฝั่ง ID แล้วนะครับ เราเตรียมฝั่ง ID แล้วทีนี้ มัน ไอ้ท่อตัวเนี้ยเวลาขันน็อตมันจะติด ถัง power นะครับถัง power เราก็ ดึงออกขึ้นบนนะครับ บีบข้างล่างนะครับ บีบข้างล่างตัวนี้ บีบข้างล่างแล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับนี่นะครับ ทีนี้มันก็จะโล่งแล้วทีนี้เราก็จะทำงานได้สะดวกแล้วนะครับงานแบบนี้นะครับ นี่ถ้าใคร กำลังดูหรือกำลังจะติดตั้งก็ จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ ก็คือทำทรงแบบผมเนี้ยจะเร็วจะง่ายมี อันนี้แนะนำนิดนึงคือการขันน็อต สายรัดตัวนี้ไม่ต้องขันแน่นครับ ถ้าเป็นตัวเข็มขัดรัดแบบนี้นะครับ คือเอาแค่พอตึงๆมือนะครับ เนี่ยผมจะจับแค่เนี้ย พอตึงๆมือก็พอนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่สามารถรัดแน่นมากๆได้นะครับ แต่รัดแน่นอยู่ พอสมควรที่ว่ารับบูท30ยังได้นะครับ ตัวนี้ ครับสวัสดีครับช่อง Ashi Racing Thailand นะครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวท่อแทนยางใส่ตัว 2020 นะครับ ใส่ตัว 2020 นะครับ นี่นะครับ ก็จะมี ฝั่ง ID เส้นหนึ่งแล้วก็ ฝั่งกองนะครับกองเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นทรง L นะครับ เป็นทรง L ใส่กองเปลือยนะครับ นี่ใส่กองเปลือยนะครับ หรือว่า เข้ากองเดิมก็มีครับ คือถ้าใครสนใจก็ทักถามมาได้นะครับ จะเอาแบบไหนจะเป็น ทรง L หรือว่าทรงเข้ากองเดิมอะไรเงี้ยครับ ก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับ คือคันนี้จะเปลี่ยนเป็นกองเปลือยเพราะว่า ได้ remap มาแล้วนะครับ ได้ remap มาแล้วก็เลยจะเปลี่ยนเป็นกองเปลือยไปเลย ให้ดูดให้มันโล่งๆดูดดีกว่าเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้งนะครับ ก็จะคล้ายๆตัวเก่านะครับ คล้ายๆตัว 2019 ลงไปจะคล้ายๆ แต่ พวกท่อตัวเนี้ยท่อฝั่ง ID จะไม่เหมือนกันนะครับ ฝั่ง ID จะอันนี้จะโค้งเยอะกว่านะครับ จะโค้งเยอะกว่า แต่ฝั่งพวกท่อ Air 4 อะไรเงี้ยใส่ด้วยกันได้นะครับ ท่อ Air 4 ตัวนี้นะครับ จะใส่ด้วยกันได้ ส่วนข้างล่างตรงท่อแดงๆข้างล่างจะใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ได้แค่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ใส่ได้เหมือนกัน โอเค แล้ว มาดูติดตั้งกันเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็จะสาธิตให้ดูนะครับ โอเค มาดูกันครับ ส่วนแรกที่ผมจะถอดนะครับก็คือ 2020 มันจะมีเขาจะออกแบบมาดูดข้างหน้าอย่างนี้นะครับ เขาจะออกแบบมาดูดข้างหน้าไม่เหมือนตัว 2019 ลงไป 2019 ลงไปก็จะดูดตรงข้างๆตัวนี้กลมๆไงนะครับ เนี่ย นะครับ อันนี้ต้องถอดเยอะหน่อยมันจะมี2ชิ้นนะครับกองมันจะมี2ชิ้นต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับต้องถอดตัวนี้ก็จะมีคลิปตรงนี้นะครับคลิปตัวนี้ก็ใช้เป็นอะไรแบนๆก็ได้นะอะไรแบนๆงัดเลยนะครับ อันนี้ผมก็ใช้คลิปตัดงัดง่ายๆนะครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ก็ค่อยๆงัดก็ออกเลยนะครับเนี่ย ออกแล้วเรียบร้อยนะครับเรียบร้อย ส่วนตัวนี้ดึงได้เลยนะครับดึงมานี่นะครับดึงมาได้เลย ง่ายๆนะครับโอเคดึงมาแล้ว ส่วนตรงนี้เราจะใส่คลิปเข้าที่เดิมก็ได้หรือว่าเราจะถอด อย่างนี้เลยก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ คลิปนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน โอเคทีนี้เราถอดอย่างนี้แล้วนะครับทีนี้เราต้องถอดน็อตเบอร์12ข้างล่างตัวนี้นะครับน็อตเบอร์12มันจะมี3ตัวนะครับที่ยึด กับกองเดิมตรงนี้นะครับมันก็จะมี3ตัวนะครับนี่ตัวที่2ตัวที่3นะครับโอเคก็จะใช้เป็นประแจบล็อกแบบนี้นะครับต่อไปแล้วก็ มันก็ขันได้เลยนะครับยาวๆอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้เราก็ถอดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอามือหมุน ทีนี้เราก็ถอดน็อตหมดแล้วนะครับหมดทั้ง3ตัวแล้วนะครับ นี่เราถอดหมดทั้ง3ตัวแล้วทีนี้เราก็มาถอด เซนเซอร์ Air 4นะครับเซนเซอร์ Air 4ก็จะใช้เป็นไขควงหัวแฉกนะครับ เซนเซอร์หัวแฉกแล้วก็ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวยึด ให้มันอยู่กับกองก็คือตัวนี้เราก็มันคล้ายๆ cable tie นะครับเราก็ถ้าใครจะตัดก็ได้หรือว่าใครจะเอาออกแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าออกแบบอย่างนี้ก็คืองัดข้างล่างตัวนี้นะครับเอาอะไรแบนๆมางัดลงล่างแล้วก็ดึงอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่เราก็ ทำการเอาออกแล้วนะครับนี่ ออกนี้ก่อนก็ได้นะครับ นี่ก็เป็นหัวแฉกนะครับนี่ เป็นหัวแฉกตัวนี้เราก็ได้ขายไว้นิดนึงแล้ว นี่นะครับ เราขายไว้2ครั้งแล้วก็ดึงออกได้เลย โอเคเดี๋ยวจะดึงออกก่อน ส่วนท่อตัวนี้นะครับส่วนท่อตัวนี้มีหลายๆคนที่คลิปก่อนนั้นเนี่ยที่ผมลงเป็นตัว 2019 นะครับตัว 2019 มีหลายๆคนทักมาถามว่าไอ้เส้นเนี้ยเนี่ยครับเส้นเนี้ยที่อยู่ดูด ที่ต่อเข้ากับกองตัวเนี้ย ต้องทำยังไงนะครับต้องทำยังไงก็คือสามารถดึงออกนี่ดึงออกอย่างนี้แล้วก็ปล่อยอย่างนี้ได้เลยนะครับไม่ต้อง คิดมากนะครับก็คือปล่อยได้เลยหรือว่าจะถอดเลยก็ได้นะครับถอดเลยก็ถอดตรง solenoid เนี่ยครับ solenoid ตรงนี้นะครับเนี่ย solenoid เหลืองๆเนี่ยครับ ถอดเลยก็ได้ครับคือคันนี้ก็คือมีใส่กระป๋อง wastegate มาอยู่แล้วนะครับใส่กระป๋อง wastegate มาอยู่แล้ว เส้นที่ต่อกระป๋องเวกเกตก็ไม่ได้ใช้ ทีนี้มาเปลี่ยนกองเปลือยอีกก็ไม่ได้ใช้ ก็คือเราสามารถถอดออกได้เลยนะครับ เนี่ยตรงเหลืองๆเนี่ยโซลินอยด์เหลืองๆเนี่ยครับ เนี่ย เราสามารถถอดได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร เอาไว้อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มี ปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับรถนะครับ เราสามารถ ได้นะครับนี่เราก็ ถอดได้เลย มันก็จะมี ตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์ข้างล่างตัวนี้นะครับ อีก นี่ก็ถอดเลย ตัวนี้ก็ ยึดไว้ข้างล่างนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ยกมาแล้ว นี่ครับ ถอดออกเรียบร้อย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะโล่งๆ ส่วนตัวนี้ก็ รัด ส่วนตัวนี้นะครับ รัด cable tie ไว้แถวนี้นะรัด cable tie รัด cable tie ไว้แถวนี้แหละครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าตัวเนี้ยมันแค่ไปเกาะกองเฉยๆ มันไม่ได้มีผลอะไรที่ในกองนะมันแค่ไปเกาะเฉยๆ เพราะว่ารูลมรูอะไรรูตรงเนี้ยมันก็อยู่ข้างนอกอยู่แล้วนะครับ ไม่มีผลอะไรนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาใส่ฟังท่อ Air4 ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ใส่ยางนะครับ ใส่ยางใส่ที่รัดนะครับ ก็อย่าลืมเซ็นเซอร์ Air4 ด้วยนะครับ อย่าลืมใส่นะครับ เพราะว่า นี่มันถ้าไม่มี ตัวนี้มันรถมันก็ รอบต่ำมันจะสูงนะครับ รอบต่ำมันก็เหมือนรถเหยียบคันเร่งตลอดนะครับ ถ้าเราลืมใส่ ปลั๊กลืมใส่อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะยัดไปนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะห่างจาก ตัวถังพักน้ำนะครับ ก็คือเราต้องยัดตัวนี้เข้าลึกๆนิดนึงนะครับถ้าเป็นทรง L ตัวนี้เราจะมีการเทียบก่อนแล้วค่อยใส่ ตัวรัดทีหลังนะครับ เทียบก่อนว่ามันห่างแค่ไหนนะครับ โอเค อันนี้ก็ห่างพอสมควรนะครับ ห่างพอสมควร นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาใส่กองเปลือยกัน โอเค ทีนี้เราก็ใส่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นทรงนี้นะครับ เป็นทรงนี้ อันนี้เขาเรียกทรง L นะครับ เรียกทรง L ก็รัดเบอร์10ไปที่เรียบร้อยนะครับ รัดเบอร์10ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาติดตั้งฝั่ง ID กันต่อนะครับ ฝั่ง ID มีถอดตรงไหนบ้าง ก็มีถอดเข็มขัดตรงนี้นะครับ ถอดเข็มขัดตรงนี้1นะครับ น็อตเบอร์10ตัวนี้1นะครับ น็อตเบอร์10แล้วก็มี ถอดตรงอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับถอดตรงอะแดปเตอร์อันนี้ก็เบอร์10นะครับเบอร์10แล้วก็มีตัวนี้อีกเบอร์10นะครับแล้วก็ ตัวรัด อยู่ข้างล่างนะครับตัวรัดอยู่ข้างล่างมองไม่เห็น โอเคเดี๋ยวเรามาทำการถอดก่อนครับเดี๋ยวก็ มาดูขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับ โอเคทีนี้เราถอดมาแล้วนะครับนี่ ทุกอย่างมาแล้วก็ดึงออกมาได้เลยโยกๆนิดนึงนะครับ โยกๆนิดนึง นี่นะครับก็นี่ โอเค เริ่มนะครับ อันนี้ฝั่ง ID โอเคทีนี้เราก็จะมาใส่ท่อแทนยางนะครับโอเคมาดูตอนต่อไปครับโอเคครับทีนี้เราก็เตรียม ฝั่ง ID แล้วนะครับเราเตรียมฝั่ง ID แล้วทีนี้ มัน ไอท่อตัวเนี้ยเวลาขันน็อตมันจะติด ถัง power นะครับถัง power เราก็ ดึงออกขึ้นบนนะครับบีบข้างล่างครับบีบข้างล่างตัวนี้ บีบข้างล่างแล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับนี่นะครับทีนี้มันก็จะลงแล้วทีนี้เราก็จะทำงานได้สะดวกแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวจะค่อยๆใส่เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีครับ โอเคทีนี้คือตอนใส่มันจะใส่ยากนิดนึงผมก็เลยจะมาบอกว่า ให้เอาฝั่งนี้ลงก่อนนะเอาฝั่งนี้ลงก่อนนะฮะเอาฝั่งนี้ลงก่อนปุ๊บทีนี้ฝั่งนี้มันต้องหลบ พวกท่อแอร์ท่อลมนะครับเราก็ต้องใส่ไปทางนี้เราค่อยๆถ้าใส่ทางนี้ก่อนมันจะยากต้องใส่ข้างหน้าก่อนครับต้องใส่ข้างหน้านี่ลงก่อนแล้วก็ใส่ตัวนี้หลบอย่างนี้นะครับมันก็จะใส่ง่ายทีนี้ก็ เราก็จะมา ใส่เข้ารูนะครับใส่เข้ารูก็ใส่ฝั่งนี้ก่อนเหมือนกันนะครับใส่ฝั่งนี้ก่อน ใส่ฝั่งนี้ก่อนแล้วก็ใส่ข้างหลังตามหลังนะครับมันจะง่ายกว่านะครับโอเค เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปครับ ถ้ามีประแจแบบเนี้ย ประแจ รูดอย่างเงี้ยจะเร็วมากครับก็คือจะทำงาน คล่องได้ เร็วนะครับ ถ้าใคร ทำเองอะไรเองก็ลองซื้อมาไว้ก็ได้ครับมันเป็นประแจที่แบบสะดวกเวลาทำอะไรมันจะสะดวกมากนะครับ เนี่ย ตัวนี้จะสะดวกสุดกว่าตัวที่สะดวกสุดกว่าอะไรที่ผมลองมานะตัวนี้จะสะดวกสุดแหละ นะครับ นี่อันนี้ก็รัดไปผมก็จะเอาทรงเฉียงๆอย่างนี้ครับเพราะว่าเวลาใส่ถัง power ไปมันจะได้ไม่ชนตัวน็อตนะครับนี่ส่วนข้างใน ก็จะใส่ทรงอย่างนี้นะครับเนี่ยเพราะว่า สถานที่ที่มันแคบมาก ก็เลยเลือกที่จะเอาน็อตยิงลงข้างล่างตัวนี้นะครับนี่สองตัวนี้นะครับนี่นะครับงานแบบนี้นะครับ นี่ถ้าใคร กำลังดูหรือกำลังจะติดตั้งก็ จะได้ไม่ต้องลองผิดลองถูกนะครับ ก็คือทำทรงแบบผมเนี่ยจะเร็วจะง่าย กับใช้ประแจตัวนี้นะครับ นี่นะครับโอเค เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ มี อันนี้แนะนำนิดนึงคือการขันน็อต สายรัดตัวนี้ไม่ต้องขันแน่นครับ ถ้าเป็นตัวเข็มขัดรัดแบบนี้นะครับ คือเอาแค่พอตึงๆมือนะครับ เนี่ยผมจะจับแค่เนี้ย พอตึงๆมือก็พอนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันไม่สามารถรัดแน่นมากๆได้นะครับ แต่รัดแน่นอยู่ พอสมควรที่ว่ารับบูท30ยังได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าแน่นมากๆไม่ได้นะครับ ก็คือน็อตจะหวานเลยนะครับ นี่ครับ ค่อยๆเนี่ยผมจะเอานิ้วชี้เนี่ยนิ้วชี้ดันเนี่ย พอตึงๆนะครับ เนี่ยถ้า ดันไม่ไหวหรืออะไรเงี้ยก็พอนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคของผมนะครับ ไม่ควรที่รัดแน่นมากนะครับ เพราะว่าน็อตตัวนี้มันไม่ทน โอเค มาดูขั้นตอนต่อไปครับ โอเค นี่ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ 100% แล้วนี่นะครับ อันนี้ก็ เข้า นี่มันจะมีรูมาให้อยู่นะครับ แต่ไม่ได้เจาะนะครับ ก็ใครจะใช้รูตรงนี้ก็สั่งเจาะหรือว่าเอาไปเจาะเองก็ได้ครับแต่ตัวนี้ก็ เขามีอะแดปเตอร์อยู่แล้วนะครับ ก็รูนี้ก็มีไว้เปล่าๆไม่ได้ทำอะไรนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ นี่ก็จะทรงนี้นะครับ นี่ อันนี้ไม่ติดนะครับ ไม่ติด นะครับ ไม่ติด นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ส่งงานนะครับก็ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่รู้ก็สามารถทำตามได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ